สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่าน ภาษาพาทีบทที่ 3 นะคะ บทที่ 3 นะคะ เพื่อนกัน เด็กๆอ่านตามครูนะคะ แล้วก็มือชี้ตามไปด้วย บทที่ 3 เพื่อนกัน วันนี้นะคะ คำว่าเพื่อนกันก็คือ ใบโบก ใบบัว และก็ภูผานะคะ เป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีเด็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ใบโบก ใบบัว ภูผา มีเพื่อนนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เป็นพวกเด็กๆนะคะ อันนี้ก็คือไก่นะคะ นี่คือสุนัข อันนี้คือวัวนะคะ ส่วนสองตัวนี้คือนกนะคะ ทุกคนเป็นเพื่อนกันนะคะ เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ ชี้นะคะ และอ่านตามคุณครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ไก่ ลูกช้าง ชู จ้อง ร้อง เรียก เพื่อน เด็ก อันนี้คือไก่นะคะ กอไอไก่ ไม้เอกไก่นะคะ ลูกช้าง ลออูกอลูก ชออางอชาง ไม้โทช้าง ลูกช้าง อันนี้คือชู ชออูชู ก็คือถือของไว้แล้วก็ชูขึ้นนะคะ จ้อง จอองอจอง ไม้โทจ้อง ก็คือต่างคนต่างมองกันนะคะ อันนี้ไก่กับช้างนะคะ ต่างก็มองกันนะคะ จ้องมองกันนะคะ ร้อง รอองอรอง ไม้โท ร้อง เด็กๆกำลังร้องเพลงนะคะ เรียก รอเอียกอเรียก เด็กผู้ชายนะคะ เรียกเด็กผู้หญิงนะคะ อาจจะเรียกชื่อนะคะ เพื่อนพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน เด็ก3คนนี้เป็นเพื่อนกันนะคะรักกันกอดคอกันนะคะ อันนี้เป็น เด็กนะคะเป็นเด็กเหมือนนักเรียนนะคะที่ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ต่อไปชี้ตรง แถบสีชมพูนะคะ พา ไป ตัว โต เรา กัน เป็น แอ๊กแอ๊ก หน้าต่อไปค่ะ เพื่อนกัน ภูผา พาใบโบกใบบัว ไปหาเด็กเด็ก เด็กเด็ก ดูภูผา เด็กเด็ก ดูลูกช้าง เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบโบก เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบบัว ไก่ จ้องเพื่อนช้าง ตัวโต ลูกช้าง ชูงวง ร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผา ดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน เปิดหน้าต่อไปค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอ ชอ ถอ ผอ สอ หอ งอ ชอ พอ พอ มอ รอ ลอ วอ อ่านสระ สระเอ อ่านว่า เอ สระแอ อ่านว่าแอ อ่านเลขไทย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อ่านว่าหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อ่านว่าเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด อ่านว่าแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า อ่านว่าเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 อ่านว่า 10 หน้าถัดไปค่ะ อ่านแจกลูก กอ เอ เก ตอ เอ เต ปอ เอ เป ฉอ เอ เฉ หอ เอ เห ลอ เอ เล วอ เอ เว ต่อไปค่ะ กอ แอ แก จอ แอ แจ อ แอ แอ ฉอ แอ แฉ หอ แอ แห พอ แอ แพ ลอ แอ แล หน้าต่อไปค่ะ เปิดหน้าต่อไปเลย อ่านสะกดคำ ช่องที่ 1 นี้เป็นคำนะคะ ช่องที่ 2 เป็นพยัญชนะ ช่องที่ 3 เป็นสระ ช่องที่ 4 เป็นสะกด สะกดว่า สุดท้ายเป็นอ่านว่านะคะ เป็นคำอ่านนะคะ เด็กๆ ชี้ตามเลยค่ะ เก กอไก่สระเอ กอเอเก เห หอหีบสระเอ หอเอเห เร รอเรือสระเอ รอเอเร แต่ ตอเต่าสระเอ ตอเอแต แฉ ชอชิงสระเอ ชอเอแฉ แล ลอลิงสระเอ ลอเอแล ฝึกอ่าน ใจดี มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป หน้าถัดไปค่ะ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้าง แม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง อันนี้เป็นเนื้อร้องนะคะ อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆฝึกร้องเพลงและชี้ตามไปด้วยนะคะ เพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เด็กๆชี้ตามนะคะ
เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง
เด็กๆอ่านตามร้องตามนะคะเอาใหม่ เริ่มนะคะ
เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง
ค่ะ ร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆฝึกนะคะ ฝึกร้องบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทบทวน การอ่าน บทที่ 1 บทที่ 2นะคะ และบทที่ 3 นี้ให้คล่องนะคะ แล้วก็มีเพลงทุกบทเลยนะคะ เด็กๆจะได้สนุกสนานนะคะ ฝึกร้องเพลงไปด้วย แล้วก็อ่านนะคะ อ่านให้คล่อง วันนี้คุณครูก็สอนบทที่ 3 แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ